วันนี้เราจะมาอ่านเรื่อง ราชาอมตะแห่งนครตอนที่ 1กันนะครับ เย่ซินอี้ แกไม่ได้ตายดีแน่ ไปหยุนเซี่ยว นั่งลงเดี๋ยวนี้ นายทำให้ฉันตกใจเลยนะ นายโดนผีหลอกหรือไง ไม่ใช่ว่านี่มันโรงเรียนในชีวิตก่อนของเรางั้นเหรอ เรายังไม่ตายงั้นเหรอ หรือว่านี่เราจะอายุ 18 ปี ฉันไปหยุนเซี่ยวอายุ 18 ปี สอบตกการเข้ามหาวิทยาลัย หลังจากนั้น 7 ปีพ่อแม่ก็เสียชีวิตและฉันก็ได้ฆ่าตัวตาย แต่ด้วยเรื่องบังเอิญฉันได้เข้าไปอยู่ในทวีปจุนเซียง และได้เริ่มการบ่มเพาะพลังสู่หนทางการเป็นอมตะ จนฉันได้รับฉายาราชาอมตะและเป็นที่เคารพนับถือ แต่หลังจากได้รับฉายาราชาอมตะ ฉันก็ถูกเย่ซินอี้ คู่หมั้นของฉันฆ่าตายในวันนั้น ฉันได้ย้อนเวลากลับมาที่โลกเมื่อ 300 ปีก่อน ฉันไม่เคยจินตนาการถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย เยี่ยมจริงๆ ในชีวิตนี้เราจะฝึกฝนให้ไปถึงขั้นสูงสุด เดี๋ยว ในชีวิตนี้เราจะฝึกฝนให้ไปถึงขั้นสูงสุด เพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิต เขานั้นไม่มีความละอายใจเลยหรือไง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรมาก่อนหน้าที่เขาจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ อุบัติเหตุนั้นจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เพราะว่ามันจะทำให้ฉันมีเวลาฝึกฝนได้ นี่นาย ทำไมนายถึงยังตามฉันอยู่อีกฮะ เราเลิกกันไปแล้ว นายอย่ามาตามฉันอีก เข้าใจไหม นายคิดว่าตัวเองเป็นกัปตันชมรมบาสเกตบอลหรือไง หลานซินซิน หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ ฉันก็เลือกที่จะบอกเลิกเธอ หลีกไป เธอกำลังขวางทางฉันอยู่ เธอนั้นเหมาะสมกับคนรวย อย่างเราจะไปเป็นแบบนั้นได้ยังไง ชิ ไป๋หยูเซียว หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายจะทำเหมือนกับเราไม่รู้จักกันแบบนี้ไม่ได้นะ บ่นอะไรของเธอ ฉันไปละ ไป๋หยุนเซียว ไอ้คนนิสัยไม่ดี หัวหน้าของผมต้องการพบคุณ ได้โปรดตามผมมา ไม่ต้องห่วงครับ หัวหน้าของผมแค่จะช่วยคุณสั่งสอนเด็กนั่นเท่านั้น หัวหน้าของคุณเป็นใคร หัวหน้าตระกูลเย่ครับ เย่หลิงงั้นเหรอ ใช่ครับ หัวหน้าบอกว่าตราบใดที่คุณไปที่รถ แม้แต่ขาเด็กนั้นเขาก็เอามาให้คุณได้ ถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดล่ะ เขาดูมีความสุขกับมันเกินไป ไม่จำเป็น ฉันกับหยุนเซียวไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว อีกอย่างฉันก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับตระกูลเย่ด้วย นายน้อยหลินหลานหลานปฏิเสธการร่วมมือกับเราครับ อย่างงั้นเหรอ เธอคงคาดว่าตระกูลเย่ของฉันกำลังมีเรื่องกับตระกูลของไป๋หยุนเซียวสินะ เพราะตระกูลของพวกมัน ฉันถึงต้องเสียขาแบบนี้ <laughs> ฮ่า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  การสอบเข้ามหาวิทยาลัยใกล้เข้ามาถึงแล้วสินะ มันถึงเวลาที่พวกมันจะต้องชดใช้หนี้แล้ว ฉันจะให้พวกมันได้ลิ้มรสของความสิ้นหวังที่แท้จริง มาต่อกันตอนที่ 2 เลยนะครับ พ่อของฉันเป็น พ่อของฉันนั้นเดินทางมาเพียงลำพังจากเมืองไฮเทียน จนมาสร้างบริษัทการส่งออกแล้วร่ำรวย แต่ไม่กี่ปีต่อมา คนขับรถบรรทุกของบ้านฉันได้ประสบอุบัติเหตุชนกับรถของเย่หลิง นับตั้งแต่นั้นมาบ้านของฉันก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง แม้แต่ฉันเองก็ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์จนสุดท้ายบริษัทขนส่งก็ต้องขายออกไป พ่อของฉันนั้นรู้ดีว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของตระกูลเย่ แต่พวกมันนั้นทรงพลังเกินกว่าที่เราจะตอบโต้ได้ เราจำเป็นต้องทำให้ร่างกายของเราแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะสามารถรับรองการบ่มเพาะพลังได้ ในภายภาคหน้าเราจะต้องได้เจอกับภัยอันตรายแน่ ได้เวลาฟื้นฟูร่างกายแล้ว เราจำเป็นต้องไปให้ถึงขั้นแสงแรกให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะใช้พลังวิญญาณรักษาอาการบาดเจ็บ เนื่องจากโลกนี้เองก็มีออร่า มันจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราที่จะกลับไปอยู่ในเขตแดนเดียวกับในอดีต ในที่สุดก็สำเร็จ แต่มันก็ช้าอยู่ดี ฉันล่ะคิดถึงการเป็นราชาอมตะจริงๆ ในที่สุดมันก็กลับมา ฟู่ ไป๋หยูเซียน ฉันคิดว่าแกจะไม่มาเรียนวันนี้ซะแล้ว มีอะไร มันคือลีหมิงห่าว หมารับใช้ของเย่หลิง ไม่ ใครบางคนกำลังรอแกอยู่ แกตามฉันไปหาเขาทีสิ มันนั้นเอง ในชีวิตที่แล้วมันเป็นคนหักขาของเราจนเราไม่สามารถเข้าเรียนได้ และในที่สุดก็พลาดโอกาสสอบเข้ามหาวิทยาลัย ถ้าฉันจำไม่ผิด เขานั้นชื่อจินซาน และเป็นนักสู้ที่อยู่ในระดับเขตแดนหมิง ในประเทศจีนนั้นจะแบ่งนักรบออกเป็นสี่ระดับ หมิง อาจิน ฮัว และดันจิน เมื่อระดับเพิ่มขึ้น คุณจะสามารถแม้แต่จะต่อยอากาศด้วยหมัดความแรง300 กิโลได้ ลีหมิงฮาว สวะอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน หืม ปากดีนักนะ โอ๊ย อย่ามาโดนตัวฉัน ทำไมไอ้เด็กนี้ถึงได้น่ากลัวแบบนี้ เป็นไปไม่ได้ มึงจะรีบไปหาพ่อมึงหรือไงฮะ เอื้อ ฉันไม่คิดเลยว่าจะต้องมาดูเด็กสองคนตีกัน หากแกยังไม่อยากตาย ตามฉันมาดีๆซะ แกมาจากตระกูลเย่ใช่ไหม ถ้าฉันไม่ไปแกจะทำอะไรฉัน ก่อนอื่นต้องรวบรวมพลังแสงทั้ง100ไว้ที่สายตา เพื่อที่เราจะสามารถหลบหมัดระเบิดของเขาได้ แกรนหาที่ตายเองนะ จากนั้นก็ใช้ออร่าอีก50ที่เหลือใส่ไว้ที่ขาขวา และจากนั้นก็ เอื้อ เขาเตะผู้ชายตัวใหญ่คนนั้นกระเด็นด้วยขาข้าง ฉันรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาคือไป๋หยุนเซียน เป็นไปได้ยังไงที่เขาจะเตะคนกระเด็นด้วยขาข้างเดียวแบบนั้น ไอ้จอกนั่นรู้จักศิลปะการต่อสู้ เรื่องบ้าไรเนี่ย เรื่องบ้าอะไรเนี่ย เห็นเขาพูดกันว่ามันชื่อไป๋หยุนเซียว เคยอยู่ชมรมบาสเกตบอล แถมยังเป็นแฟนกับนางฟ้าของโรงเรียนหลานซินซิน แต่อุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปีก่อนได้ทำให้นิสัยของเขาเปลี่ยนไป แก อ้าว ๆ ไม่ใช่ว่าแกบอกว่าจะหักขาฉันยังงั้นเหรอ พวกเธอมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ ไม่เรียนหนังสือกันรึไงฮะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องปล่อยเรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะถึงยังไงที่นี่ก็ไม่ใช่ทวีปจุนเซียง ที่ผ่านมามันแกล้งปกปิดตัวตนเพื่อให้ท่านเย่หลิงตายใจ เพื่อแอบฝึกซ้อมอย่างลับๆงั้นเหรอ ว่าไงนะ มันแกล้งทำเป็นพิการงั้นเหรอ ฉันจะให้โอกาสแกแก้ตัวอีกสักครั้ง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด แกจงจัดการมันให้ได้ ถ้าแกทำไม่ได้ แกก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกต่อไป นายน้อย ผมขอเวลา7 วัน ผมจะทำให้มันไปสอบไม่ได้อย่างแน่นอน ผมจะหาใครบางคนมาช่วยผมฆ่ามัน แต่ว่าผมจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนหนึ่ง เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าแกพลาดอีกครั้งล่ะก็ แกคงรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแก นายน้อยไปทำอะไร มา หยูเซียน อ๋อ นายไปทำอะไรมา หยูเซียน ฉันรู้สึกว่านายดูดีขึ้นนะ เฮ้ ฉันคุยกับนายอยู่นะ นายโอเคใช่ไหม หลิวดองเล เขาเป็น คน ดีทีเดียว เขาไม่เคย ดูถูกฉันเลย บางทีเขาเองก็ยังเคยกลับบ้านเป็นเพื่อนเราด้วย ดีละ ฉันตัดสินใจแล้ว วันนี้เราจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับไป๋หยูเซียนที่หายจากอาการบาดเจ็บ เยส ดีเลย วันนี้เราไปฉลองกัน ถ้าพูดถึงงานเลี้ยงก็ต้องไปคาราโอเกะ จริงไหมพวกเรา ดีเลยวันนี้ ฉันจะโชว์ร้องเพลงวิ่งแบบพี่ตูน หากเราไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ เราก็คงจะเป็นคน หนึ่งที่ได้ยืนอยู่ข้างเขาในตอนนี้ ฉันเองก็เห็นด้วย กับเรื่องนี้นะ หลังโรงเรียนเลิกพวกเราจะไป ด้วยกัน อีกอย่างเราจะให้งานเลี้ยงนี้เป็นงานเลี้ยงฉลองปีสุดท้ายของพวกเราไปพร้อมกับการต้อนรับ ไป๋หยูเซียนที่หายจากอาการบาดเจ็บ ไปเลยพวกนายว่ายังไง หัวหน้าห้อง ซูจอง ดีเลย ดีเลย ฉันเห็นด้วย พรุ่งนี้นายจะทำอะไร วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูน เย่เย่ เรา จำทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แย่ละ แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เย่เย่ ขอเสียงคนไทยทุกคนหน่อยครับ เย่เย่ เออ ไม่มีอะไรทำเลย ซินซิน เธอจะไปไหน คนอย่างหลานซินซินนี่นะวิ่งไล่ตามคนอื่น ไปหยูเซียน ฉันมีบางอย่างอยากจะบอกนาย ในวันข้างหน้า นายต้องคอยดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะ ระวังตัวจากตระกูลเย่ เชอะ ลืมมันไปเถอะ ในเมื่อนายไม่ยอมพูดอะไรแบบนี้ แม้ว่าหลานซินซินจะอารมณ์เสียอย่างจริงจังแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้ดูแย่สักเท่าไหร่สำหรับเรา แต่น่าเสียดายหลังจากที่เกิดเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอเลย กรี๊ด แก แกจะทำอะไร ขอจบไว้ที่ตอนที่ 2 นะครับ